สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันกับปาร์ตี้ซากศพนะ ที่เหลือรอดชีวิตมาได้เพียง2คนเท่านั้นนะเรามาดูกันหน่อยครับ เราได้ของดีมานะทุกคนนะ ก็คือธนูนะครับ ตัวนี้นะครับ ที่มันเหมือนกันเด้ครับ ดูชื่อครับ Favonius Warbow นะทุกคนนะ ธนูของเหล่า Knight Favonius นะครับ ตัวนี้สามารถ เกมนี้สามารถเอามา refine ได้ครับ เพื่อเพิ่มศักยภาพมันนะทุกคนนะ ปกติถ้าเราอัปเกรดมันนะครับ อย่างตัวเนี้ยเลเวล15 ใช่ไหมเรากด detail ดูนะครับ เรากด enchant นะทุกคนนะ นี่คือการอัปเกรดนะครับ ก็คือใส่ของเข้าไปเนาะ เสร็จแล้วครับเราสามารถ refine มันได้ครับ โดยคลิกที่ปุ่ม refine ตรงนี้นะทุกคนนะ ก็คือเอาธนูที่เหมือนกันครับ มาสามารถเหมือนเหลาครับ ปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะทุกคนสังเกตไหมถ้าเรามารวมกันครับจาก critical 60% นะครับ มันจะกลายเป็น 70% นะ ที่จะเวลายิงแล้วนะครับ ยิงธรรมดาไปนะครับ ก็จะได้แบบ elemental particle นะครับทำให้ตัวยิงธนู Ember เนี่ย สามารถใช้สะสม particle ได้เร็วขึ้นนะทุกคนนะ ใช้เงินแค่ 1,000 บาทนะครับ ในการอัปเกรดนะครับ เราก็กด refine ไปนะทุกคนนะ ปริงครับ นี่ refine rank 2 นะครับทุกคนครับ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าสำหรับสายฟรีเนี่ย อย่างเราเงี้ย เราใช้ของม่วงใช่ไหมจริงๆเขาบอกว่าเฮ้ยสายฟรีอย่าไปใช้ของม่วงครับทุกคนครับ เราใช้แบบ ของฟ้าก็พอครับ อย่างเงี้ย เราดูของฟ้าอันไหนนะครับ ที่แบบค่าดีๆครับ อย่างเนี้ย ฆ่าศัตรูแล้วได้เลือดเพิ่มขึ้น 8% ครับ เอาตัวนี้มา refine นะทุกคนนะ นี่ครับ ก็จะได้เพิ่มขึ้นมาเป็น 10% นะครับ เพิ่มไปเรื่อยๆ มันอาจจะได้ถึง 20-30% นะ ซึ่งทำให้ตัวละครนั้นจะอึดมากนะทุกคนนะ หรืออย่างดาบอันแรกครับที่เรามีแบบนี้นะครับ เนี่ย ของมันใช้เป็นอะไรอ่ะ อ๋อใช้สู้กับศัตรูที่โดนน้ำหรือน้ำแข็งนะครับ จะโจมตีแรงขึ้นนะครับ เนี่ยเนี่ยเหมาะสำหรับเอาไปใส่ธาตุน้ำแข็งอย่างมากเลยนะ ซึ่งผมไปใส่ในแบนเน็ตนะตอนนี้นะ <laughs> เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราเอามา refine แบบเนี้ย ทุกคนคิดดูถ้าสมมุติว่าผมเอามา refine สัก5อันนะ มันขึ้นไปถึงแบบสัก 50% อย่างเงี้ย เอามาใส่ให้คายะนะ มันจะแรงกว่าใส่ดาบม่วงให้คายะซะอีกครับ ตอนนี้คายะใส่อันเนี้ยนะซึ่งเพราะว่าของม่วงอ่ะมันหายากครับทุกคนแล้วเราเป็นสายฟรีเราไม่ค่อยได้เปิดนะ เราไม่ได้สุ่มกาชาบ่อยครับ เราจะได้ของม่วงน้อยครับ โอกาสที่จะได้ของซ้ำกันมันก็ยิ่งยากไปอีกนะทุกคนนะแต่ว่าของฟ้าที่ซ้ำกันเนี่ย ตอนแรกผมมีเต็มไปหมดเลยนะ แล้วผมเอามาใช้ตีบวกอาวุธเนี่ยครับ ตอนนี้ผมเลยเสียดายเลยนะ จริงๆแล้วผมน่าจะหันไปใช้ของฟ้ามากกว่าใช้ของม่วงนะทุกคนนะ เพราะว่าของม่วงมันหายากจริงๆครับทุกคน ใช้วิธี refine เอาดีกว่านะ เนี่ยผมยังคิดอยู่ว่าตอนเนี้ยตัว mage ผมใส่ของ refine ใช่ไหมผมจะไป craft เอาของม่วงมา หรือว่าผมจะใช้ของ ไอ้นี่ดีครับ อย่างเนี้ยถ้าฆ่าศัตรูแล้วจะเคลื่อนไหวเร็วขึ้นครับ 12% อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าหนังสือครับ ถ้าเก็บ particle เลือดจะฟื้นฟูครับเนี่ยก็จะช่วยให้มันอึดขึ้นนะ แต่ว่า 1% น้อยไปครับ ถ้า refine จะได้เท่าไหร่ได้ 1.25 ได้ครั้งละ 1.25 นะครับถ้าสมมุติว่า refine ไปไม่แน่ใจว่า refine นี่เต็มสูงสุดที่เลเวลเท่าไหร่นะสมมุติถ้า20เนาะ20คูณจุด25.5ก็ประมาณ 5% 10% นะ 5% ได้5% เยอะไหมทุกคนถ้ารีเลือดตัว mage ครั้งละ 5% มันฆ่าทีเดียวหลายตัวด้วยนะก็อาจจะทำให้ตัว mage อึดขึ้นได้นะเหมือนกันนะ นี่ เอาไปใช้ลง tower ได้เลยอ่ะผมว่านะอันนี้ใช้สำหรับสลับตัวละครครับทุกคนพอสลับตัวละครปุ๊บมันโจมตีแรงขึ้นครับอันนี้ผมเห็นคนใช้บ่อยนะเล่มนี้นะผมบอกเลยนะก็คือแบบเอาไปใส่ให้ตัว mage ใช่ไหมทุกคนพอ สู้ๆไปครับก็สลับมาเป็นตัว mage ปล่อย skill แล้วก็สลับกลับไปเป็นตัวอื่นครับตัวนั้นเนี่ยที่ตามมาทีหลังครับจะโจมตีแรงขึ้น24เลยนะแล้วถ้าสมมุติว่า refine เข้าไปนะทุกคนเห็นไหมเป็น30แล้วครับอย่างเงี้ยมีโอกาสเพิ่มขึ้นเป็น 100% ได้แบบง่ายๆเลยนะ เพราะฉะนั้นใช้ตัวนี้เอามา refine จะดีกว่าอีกซะอีกอะตอนเนี้ย บอกเลยว่าลังเลมากทุกคน แต่เสียดายมากเลยนะผมเอาของฟ้าแบบไปย่อยแบบ มาปั๊มไอ้นี่หมดเลยอ่ะเนี่ยตอนนี้ผมก็เลยเก็บไว้แล้วครับผมไม่ย่อยของฟ้าแล้วทุกคนนะย่อยแต่ของเขียวก็พอครับของฟ้านี่บางทีผมจะเอามา refine นะเพราะว่าผมจะเป็นราชาแห่งสายฟรีนะครับราชาแห่งสายงกนะทุกคนนะโอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับเฮ้ยทุกคนผมเพิ่งสังเกตว่าไอ้นี่ผมกลับมาโดนบล็อกอีกแล้วครับโอ้โหอะไรวะเนี่ยมันต้องบังคับให้ผมเดินเนื้อเรื่องต่ออีกแล้วครับ จะบ้าตายไปเล่นเนื้อเรื่องมามันก็ปลดให้ผมแล้วแว็บหนึ่งนะแต่พอผมผ่าน quest ปุ๊บ มันเลเวลมันเพิ่มเลยมันพุ่งครับก็เลยโดนบล็อก co-op อีกละ ต้องไปตามเล่นเนื้อเรื่องอีกละบ๊ายบาย